เลาเป็นจั่งใดความเป็นอยู่ของเลาแม่ใหญ่ แต่กี้เลี้ยงผู้เฒ่า เดิกเว้ย ก็บ่เดิกดอก แต่กี้มันก็คือเดิกเนาะ มันบ่มีอิหยังพอสิได้เบิ่งได้ซุมกันเนาะ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินลาบงัว ครัวเราสมัยแต่กี้มันก็บ่มีหยังเดะ ครัวอยู่นำบ้านนำเรือนเรา กินแลงแล้วก็เบิดเดะเนาะ เบิดหลายถ้วยบ่ได้ล้างก็ถ้วยปลาแดกเท่านั้นน่ะเนาะ เอาเข้า เอากระด้งงุมไว้ ย้านแมวไปกวน กองข้าวก็มีขอห้อยไว้ในครัวหั้น บ่ทันมีตู้แม่นใดดอกบางเรือน เลาว่าเลาบ่ได้กินข้าว เลาหิว เลาอยากกินลาบงัว เลาว่า แม่ป้าก็จักสิไปหาลาบงัวไสเนาะ 2-3 ทุ่มเนาะ ผู้เฒ่ากินเข้าไปแล้ว บ่คาวก็ว่าบ่ทันได้กินข้าว ลืม <laughs> เพิ่นอยากกินลาบงัว สิไปหาไสลาบงัว <laughs> ก็เลยไปพู้นแหล้ว ได้ถ้วยไปก็ไต่ไปสายไป แยงไปสายไป ไปตักน้ำปลาแดกอยู่ใต้กะล่างเล้าพู้นเดะ ปลาแดกก็บ่ได้เอาขึ้นเรือนเดะแต่กี้ อยากจั่งไปตักเอาเนาะ ไหก็ไหมีลิ้นแต่กี้ ไหซองมันบ่ค่อยอยากใส่ดอก ไหมีลิ้นพอได้เอาน้ำใส่หั้น เอาแต่น้ำมาแต่งข้าวมาให้เลากิน เลาจ้ำไปคำหนึ่ง ลาบงัวก็จั่งมันเค็มเลาว่า <laughs> ลาบงัวก็จั่งมันเค็มเลาว่า <laughs> พวกลูกเต้าก็บ่กล้าบอกแหล้วเนาะ จักสิว่าจั่งใด คันกินแล้วก็ว่าบ่ได้กินเด้ เป็นตัวตลกให้ลูกให้หลานเบิ่งตั่ว ถ้าอายุ 80 90 แล้ว สิเว้าหลานเขาก็หัว สิเฮ็ดอิหยังหลานเขา ลูกหลานอยากหัว 100 ปีไข้บ่ไข้ก็ตาย เพิ่นว่า <coughs> จักสิว่าจั่งใดแหละ หมู่เฮาเจ้าข้อย การรักษาชื่อเสียงวงศ์ตระกูลก็คือการทำตนเป็นคนดีในสังคมนั่นล่ะ นี่คือว่าการรักษามูลมังสังขยาพ่อแม่ให้มา มูลที่เพิ่นให้มา เฮาลืมไปคือเลือดเนื้อเชื้อไขนี่ล่ะ ชีวิตวิญญาณเฮานี่ล่ะเพิ่นให้มา มูลตัวนี้สำคัญนะ ถ้าเฮาไปทำความเลวความบ่ดี โอ้ย มันก็เสียไปหาวงศ์ตระกูลลูกผู้ใดหลานผู้ใดเขาไล่ไปเบิดแหละ เนี่ยสำคัญ แต่ว่าการเชิดชูวงศ์ตระกูลก็คือการทำตัวเป็นคนดี มวลสมบัติสิ่งของ อย่าสิไปให้มันสุรุ่ยสุร่ายหายไป เฮ็ดให้มันเจริญขึ้น สมมุติว่าพ่อแม่ตายจากมอบเงินให้ผู้ละพันละพันละพันนั่นนะ เงินพันเอาไปต่อยอดให้มันเจริญเป็นเงินหมื่นเงินแสนนะ นั่นน่ะคือการรักษาวงศ์ตระกูล บ่แม่นว่าพ่อแม่กูให้มาพันหนึ่งกูสิแพงไว้พันหนึ่งนี่เด้อ ผู้บ่รักษาก็เอาไปใช้ถิ่มสุรุ่ยสุร่ายติละบาด รักษาสมบัติมูลมังสังขยาพ่อแม่เพิ่นให้เพิ่นวางไว้ให้เฮา เฮ็ดทำตนเป็นคนดีในสังคม ทำตนเป็นคนดีในครอบครัว ระลึกนึกถึงคำบอกคำสอนของพ่อของแม่อยู่ตลอด เฮ็ดให้มันเจริญขึ้น บ่ให้มันเสียหาย เรื่องสมบัติจับจ่ายใช้สอยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาดอก แต่ว่าให้มันเจริญขึ้น อย่าให้มันทรุดแล้วก็ต่ำลงนะ เห็นบ่ผู้ลางคนลางครอบครัว พ่อแม่เบิดไปแล้วก็โอ้ย เงินไฮ่นาสาโทก็บ่ยัง เบิดเสี้ยนเบิดหายไปนำพ่อนำแม่ เบิดออกไปจากบ้านเกิดเมืองนอน จนคนไทบ้านบ่รู้จักว่าตระกูลนี้เคยเกิดอยู่บ้านนี้ จั่งซี้เป็นต้น เส้นทางของชีวิตของคนเฮามันต่างกัน แต่ว่าการรักษาคุณงามความดี ให้กินให้ทาน มีครูมีอาจารย์คอยบอก คนเฮาเว้าไปตามความคิดเจ้าของซื่อๆเด้ คนปุถุชนคนโง่มันเว้ายากยากตั๊ว เว้าไปตามความคิดเจ้าของ คิดไปตามความคิดเจ้าของ ว่าแต่เจ้าของถูกเจ้าของแม่น นั่นนะ เว้าไปตามความถนัดเจ้าของซื่อๆ ปิดสติปิดปัญญาที่จะให้พอกพูนให้มันเจริญขึ้นบ่เอานะ นั่น เพิ่นยังว่ามาประพฤติปฏิบัติทำจิตทำใจพิจารณา ฟัง ครูบาอาจารย์เพิ่นเทศน์เพิ่นบอกเพิ่นฟัง พิจารณาเบิ่ง โอ้ยจักสิเอาหยังนะ เฮาปฏิบัติภาวนาอยู่นี่ สิ่งที่เพิ่นให้ ถวายเป็น พุทธบูชาสร้างวัดสร้างวาโอ้มันอานิสงส์หลายแท้เด้ วัดวาอาราม ถ้าบ่มีเพิ่นถวายที่ไร่ที่นาสร้างวัดสร้างวาไว้ คนทั้งใกล้ทั้งไกลสิมีโอกาสรู้จักบ่ล่ะ บ้านโนนจิก วัดป่าบ้านโนนจิก บ่ว่าแต่อยู่ในเมืองไทย แทบทุกจังหวัดก็รู้จักวัดป่าโนนจิก บ้านโนนจิกตำบลคูเมืองอำเภอวารินจังหวัดอุบลเขาว่า ไปเทศน์ไปแสดงธรรมไสเขาก็รู้จัก ย้อนอิหยังย้อนว่ามองเห็นว่า มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วอยาก บริจาคที่ดินเจ้าของก็บ่ได้ร่ำได้รวย ที่ดินก็บ่ได้มากมายคือมหาเศรษฐีเขาแต่ว่าจิตใจมันรวย จิตใจมันมีอยากให้อยากทำ แบ่งปันออกไป ตกหายไปบ่ได้เด้ของม่วนนี่ มันมั่นคงคือหยังตัวยิ่งเฮาเป็นวัดถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมืองถูกต้องตามพรบสงฆ์ ที่เขาบังคับใช้กันในบ้านเมืองเฮา แม่นสิตายไปชั่วอายุคนมันก็ยังอยู่นี่เด้ดินหม้องนี้ ถ้าเป็นของนางกอนางขอเป็นของผู้นั้นผู้นี้ห่วย บ่มั่นคงแล้วทางหน้าแต่มันสิจับเปลี่ยนมือไปเป็นของผู้นั้นผู้นี้ส่ำใดเนาะเฮาบ่รู้จัก วันหนึ่งข้างหน้าบ่รู้จักคาดการณ์บ่ออกเด้ ถ้าว่าเป็นวัดเป็นวาล่ะห่วย พระสิเอาไปขายก็บ่ได้เด้ <laughs> ขายวัดมันบ่ได้เด้ สิเอาไปขายไปจำมันก็บ่ได้เด้พระเจ้าพระสงฆ์ ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ให้ได้นะ ยิ่งเป็นสถานที่ที่มันถูกต้อง เพิ่นแบ่งออกมาให้เป็นวัดวาอารามขนาดว่ามันห่างมันหยังไปหลายปีดีลักจนเบิด เสือเบิดสิ้นพวกเฮาไปพุ่นน่ะ เป็นร้อยปีทางหน้าคนมาขุดมาค้นขึ้นโอ้ยมันมีเสาเสมาตัวนี้ โอ้หม้องนี่เคยเป็นวัดเก่ามาตัวมีซากปรักหักพัง นี่ศาลานี่โบสถ์ ห่วยห่วยห่วย รื้อค้นกันแล้วบาดนี้ เห็นบ่ของวัดเก่าๆเขาว่า มีพระภิกษุสงฆ์มีญาติมีโยมเห็นบ่กล้าผู้ใดกล้ามาเฮ็ดมาทำแล้วบาดนี้ ยก วัดเก่ามีพระภิกษุมาอาศัยภาวนามาปฏิบัติ ยกวัดเก่า ขึ้น ให้มันถูกต้องเป็นวัดแล้วบาด เพิ่นยังว่า ถ้าได้ให้ไว้ในสมบัติของพุทธศาสนามันบ่จบบ่เสี้ยนบ่หายไปไส ยิ่ง กฎหมายในเมืองไทยเฮาคุ้มครองวัดวาอารามสถานที่อยู่ ผู้ให้ก็โอ้ยถ้ารับรู้รับทราบได้ก็สิเห็นโอ้ยใจแม่นเฮาได้ให้ดินเพิ่น เบิ่งติล่ะผู้นั้นก็มาทำบุญผู้นี้ก็มาทำบุญ เป็นตาอ่อนซ้อน มาทำวัดสวดมนต์มาหยังนี่ โอ้ยชาติหยังหมู่เฮาไก่เกลือกินด่าง ศีลบ่บำเพ็ญมนต์บ่สวดจักเทื่อ มีก็หากินอยู่ส่ำนั้น คันเว้าออกมาก็แสดงความถนัดตามความเจ้าของเว้าจำความมาเว้าซื่อๆก็พอปานนั้นติล่ะ จักเว้าจั่งใดจักเป็นจั่งใดบ่รู้จักกันนะคิดไปบ่เป็นนั่นนะ โอ้เพิ่นคิดรอบคอบคิดเพิ่นสิเอาช่วงเวลาเอาชีวิตเพิ่นมา ประพฤติปฏิบัติถวายให้กับ พระพุทธศาสนา เป็นขารับใช้ พระพุทธเจ้า ทำตามพระธรรมคำสอน มอบชีวิตจิตวิญญาณให้กับพุทธศาสนา ถ้าบ่คิดจั่งซี้มันบ่ได้เด้ เห็นบ่คือหลวงพ่อมาอยู่นี่ โอ้ยบ่ได้คิดว่าเจ็บป่วยมาสิเอาเงินไสรักษา บ่ได้คิดว่าตายมาสิเอาเงินไสมาเผามาเฮ็ดจัดงานศพบ่ได้คิดนะ มีมาก็พาเฮ็ดพาทำ ประกาศบอกที่ดินตัวนี้ได้มาจากไสมีโอกาสจังหวะเหมาะๆที่ดินตัวนี้ได้มาจากไสผู้ใดเป็นผู้ถวายผู้ใดเป็นผู้ให้ในเบื้องต้น เว้าให้เขาได้อนุโมทนา ชื่นชมคุณงามความดีของผู้ทำผู้ให้ไว้แต่เบื้องต้นนะ คนทุกคนผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็ได้มาสานต่อทีละบาด ได้มาบำเพ็ญทานได้มาบำเพ็ญศีลได้มาบำเพ็ญภาวนา โอ้มันก็พอมีอานิสงส์ซ้ำเฮามีบ้านมีเรือนให้คนมาอาศัยมาเช่านะ เพิ่นยังว่าห่วย พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ การให้ที่ดินที่ดอน ถวายเป็นสาธารณถวายเป็นของวัดของว่าบริจาคให้เป็นที่สาธารณะ อานิสงส์ตัวนี้สิได้เกิดเป็นพระราชาเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เพิ่นเด้ ภพชาติต่อไปถ้าเฮาได้นึ่งได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ต้องมีสักภพสักชาติต้องไปเสวยผลทานเจ้าของที่มอบที่ดินถวายที่ดินให้กับวัด บริจาคที่ดินให้กับ สาธารณประโยชน์ เพราะว่ามันเป็นศูนย์รวมของคนทำประโยชน์ได้มากมายให้บ่ได้เป็นของไผจิตใจปล่อยวางสบายให้มาคิดนะ พิจารณา บ่แม่นธรรมดาปานใดอานิสงส์ม่วนมื้อนี้ ให้เราพิจารณาเบิ่งนะ ยิ่งให้เฮากับผู้ประพฤติปฏิบัติเพื่อกำลังทำความเพียรเพื่อละกิเลสอยู่นี่โอ้ ทำบารมีทานเนาะ ทานบารมีเป็นอีกข้อหนึ่ง คือว่าให้ฟัง การบำเพ็ญของพระโพธิสัตว์ชาติสุดท้ายเพิ่นเกิดเป็นพระเวสสันดร เกิดมาแบตกออกมาจากท้องแม่แว่แว่แบมือออก <laughs> แบมือออก ขอเงินให้ทาน ท่ามกลางของคนทุกข์ยากไร้ ที่กำลัง นั่งแส่งซ้อ แม่ท้องใหญ่ๆสิพาไปคลอดบ้านไปคลอดอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของน่ะเนาะ เป็นประเพณีของคนเมื่อสมัย ก่อนพุทธกาลก็ดีหรือว่าครั้งพุทธกาลก็ดีประเพณีของแขกเขา เมื่อ เมียท้องใกล้สิคลอดแล้วก็ต้องกลับไปคลอดบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของจั่งซี้เป็นต้นนั่น เห็นจั่งซั้น โอ้ยการบอกการสอนกันเนี่ยมันสิเอาง่ายๆมันบ่ได้แล้ว มันต้องฟังต้องคิดต้องมีเหตุมีผลพอสมควรนั่นเด้ มันจั่งสิเป็นผู้มีสติมีปัญญา แต่บ่มีเหตุมีผลแล้วโอ้ยเฮาบางเที่ยความเว้าความจาถ้าเฮาขาดสติขาดปัญญา มันก็เป็นบาปก็ได้คือกันเด้บาปมันบ่เกิดจากไสเด้บุญมันบ่เกิดจากไสเด้ บาปก็เกิดจากการกระทำทางกายเฮาที่มันผิดศีลผิดธรรมเกิดจากการ เว้าการทางปากเฮานี่มันผิดศีลผิดธรรม มีแนวใจคิด คิดคดลดเขี้ยวโกรธโมโหโทโสบันดาลโทสะ กายทำไป บ่ฮู้จักเรื่องจักราวเว้าไปบ่มีเหตุมีผลจ้วงจาบครูบาอาจารย์อยู่ดีบ่ว่าดีก็ยังหาบาปใส่เจ้าของก็บ่อึดเด้ มันเป็นจั่งซั้น ผู้ลางคนโอ้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อหรอกวัดป่าโนนจิกนี่ก็อ้ายจะแม่นเพิ่นซังจะแม่นเพิ่นบ่มักจั่งซี้ก็มีนะ โอ้เฮาสร้างวัดขึ้นมา20กว่าปีนี่ อาตมาว่ามันสร้างประโยชน์ให้กับตำบลคูเมืองนี่มากมายมหาศาลอยู่เด้ตามกำลังของเฮา สร้างจั่งใด เห็นบ่ ยามมีการมีงานมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นแพทย์เป็นหมอเพิ่นก็เอาเครื่องอุลตราซาวด์ มาตรวจโรคให้คนฟรีๆ คันถ้าไปตรวจนำคลินิกนำหม่องเขาพุ่นห้วย หลักร้อยหลักพันพุ่นแหล้ว ค่าตรวจค่าเอ็กซเรย์ค่าอุลตราซาวด์เพิ่น นี่มาตรวจให้ฟรีๆ โอ้ การบำรุงรักษา ดูแลสุขภาพของคนโดยที่บ่คิดค่าแรงค่าเครื่องไม้เครื่องมือนี่ มันบ่แม่นเรื่องธรรมดาปานใดเด้ เห็นบ่บาดเวลาเฮาไปซอยนั่นซอยนี่ เห็นบ่ปีนั้นพวกบักทะพวกบักเอ็มบวช เพชรเป็นอนุสรณ์ไว้ ส่วนญาติส่วนโยมไปปูกระเบื้องให้โบสถ์ในวัดปะบ้านโนนจิกเห็นบ่ คิดบางทีแม่นบ่ล่ะไม่ตึง จักโบสถ์มันได้จักปีเนาะแม่นบ่ล่ะ จักบ้านจักหลังคาเรือนจักคนหลายปานใดมีผู้ใดคิดเฮ็ดเนาะแม่นบ่ล่ะเนาะ เฮาไปเห็นโอ้ย เสียวพระไปบวชหั่น ไปบวชหั่น โอ้ย ขี้เกียจก็หลายๆ จะได้ไปทำความสะอาด สมัยเด็กกี้ หลวงปู่บุญมันก็ยังมีชีวิตอยู่ก็เลยไปขออนุญาตเพิ่น เจ้าอาวาสเพิ่น ผมว่าสินำศรัทธาญาติพี่น้องญาติธรรมมาปูกระเบื้องพื้นโบสถ์ให้หลวงปู่สิว่าจั่งใดน้อ โอ้ย ก็ดีแล้ว อาจารย์ไพเอ่ย เฮ็ดเนาะ พ่อปู่อาจารย์ไพเคยเฮ็ดไว้ อาจารย์ไพก็ได้มาสานต่อเนาะ เห็นบ่ เพิ่นว่าคนเพิ่นใจเป็นบุญ เฮ็ดโอกาสให้เฮ็ด ห้วย คันว่าโรคระบาดเกิดขึ้น กักตัวคนเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ดี ติดโรคระบาดก็ดี ก็โอ้ย เลาะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปเลาะแจก บ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้เป็นญาติหรือบ่เป็นญาติ มีจิตเมตตาเสียสละ อยากให้ชาวบ้านผู้อยู่ทุกข์อยู่ยาก ได้ยินข่าวว่าบางคน โอ้ย พ่อก็ติด ลูกก็ติด เป็นห่วงเขา เขาสิอยู่กินจั่งใดล่ะ บ้านไผได้ไปหาสู่เขากินนู่นนะ เอาน้ำไปแจก ฝากน้ำไปแจก ไปทำกัน ทำก็บ่ได้คิดอิหยังดอก ไปเลาะเยี่ยมเบิ่งคนพิกอกพิการหมู่นั่นล่ะ ผู้คนผู้เป็นอัมพฤกษ์ รถวีลแชร์ไปให้ หารถวีลแชร์ไปให้ ไปเยี่ยมกัน เป็นหยัง ให้กำลังใจกัน ดูแลกันไป เฮามาอยู่นี่ฝึกอีหยัง ฝึกการทำเป็นคนดี เอาความดีชนะความขี้ฮ้าย เอาความเย็นชนะความร้อน หั้นนะ เฮาบ่ได้ทำให้คนย้อง คนสรรเสริญ คนยกยอเฮาหรอก แม้แต่คำสรรเสริญเฮาก็ยังบ่ปรารถนาเลยนะ ว่าสิอยากได้นะ แต่ว่าการที่เฮาให้ทานนี่ เฮาคิดว่ามันเป็นบันไดของเข้าไปสู่แห่งการประพฤติปฏิบัติ มันบ่แม่นเรื่องง่ายปานใดเด้ แต่หมู่เฮาเจ้าข้อยสิใส่บาตรพระข้าวปั้นหนึ่งนี่ ห่วย เจ้าคิดเบิ่งติล่ะ สิว่าจั่งใด ในบัญชีมีจักหลังคาเฮือน มีคนใส่บาตรจักคน แม่นบ่ล่ะเนาะ จำหน้าได้ ผู้เคยใส่น่ะเขาก็ใส่ ผู้บ่เคยใส่ก็บ่ใส่นั่นน่ะ ว่านั่นน่ะ นั่นจั่งซั้นติล่ะ ย้อนอีหยังน่ะ มันบ่แม่นเรื่อง เขามองคือจังเรื่องง่ายๆแต่มันเรื่องยากมันยากในหัวจิตหัวใจคนพุ่นเด้ มันบ่ธรรมดาปานใดเด้ คันบวชประพฤติปฏิบัติมาอย่าสิเว้าหยังแต่ว่า แม้แต่เทวดาชั้นนั้นชั้นนี้ก็บ่ปรารถนาสิอยากไปเกิดเด้ สิไปเอาอิหยังปฏิบัติมาสิอยากเป็นเทวดา แต่ว่าห่วย เทวดามันก็มีเทวดามันก็เทวดามิจฉาทิฏฐิเทวดาสัมมาทิฏฐิมันก็ปนเปื้อนอยู่กับกามคุณคือเก่า เบิดบุญจากเทวดาก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์คือเก่าไปไสบ่ได้เด้ ก็สิมาทุกข์อีกที่ละเกิดอยู่จังซี่เอา ก็สิมาอยากเป็นเทวดาก็สิตายจากเทวดาก็สิมาเกิดเป็นมนุษย์อยู่จังซั่นน่ะ ก็สิเวียนว่ายตายเกิดห่วยปฏิวัติไปแล้วโอ้ย เทวดาสนั่นสนี่เอามาหลอกว่าจะไปเกิดเป็นภาษาเทวดา เทวดาผู้เป็นสัมมาทิฏฐินี่เขาพ้อยอนุโมทนานำผู้ประพฤติปฏิบัติเพิ่นเด้ เขาหวังบุญหวังกุศลนำผู้ประพฤติปฏิบัติ คอยส่งเสริมสนับสนุน จิตใจของคนทั้งหลายเป็นเทวะเป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้มั่นคงในหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนามีครูมีอาจารย์ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสร้างนั่นทำนี่ได้ยินข่าวว่าเพิ่นจัดงานประพฤติปฏิบัติธรรมได้ยินข่าวว่าเพิ่นจัดงานบุญนั่นบุญนี่ มีจิตใจใสศรัทธา อยากซอยอยากส่งเสริมเพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นบวชพระอยู่หม้องหั้นหม้องนี้นี่อยากไปเฮ็ดอยากไปทำ บ่มากก็น้อยได้ทำได้เฮ็ดได้ยกมืออนุโมทนาสาธุนำเพิ่นนั่นแหล้ว นั่นแหละเทวดานั่นแหละผู้มีจิตใจอันประเสริฐ บ่ได้อยู่นำยศนำเสื้อผ้าอาภรณ์แต่งเนื้อแต่งโตใด เบิ่งนำสภาพของจิตใจเพิ่นยังว่าเห็นบ่อย่างพรหมวิหารสี่อย่างเดียวนะธรรมของผู้ใหญ่ธรรมของผู้เป็นใหญ่ ผู้มีเมตตาผู้มีความกรุณาผู้มีมุทิตา อุเบกขา มันเป็นจังซั่นได้บ่ไปบังเบียดเสียดผู้ใด ทำไปเฮามีธรรมตัวนี้เป็นการมองในว่า เฮาเกิดมาภพชาตินี้อยู่ลำบากลำบนละ ย้อนเฮาบ่ได้กินได้ทานแต่ชาติปางก่อนบ่ สติปัญญาก็บ่ดีคือเขาอ่านหนังสือก็บ่ได้เขียนหนังสือก็บ่ถูกเพราะแต่เว้าได้ซื่อๆโอ้ย้อนเฮาบ่ได้ปฏิบัติภาวนาทำสมาธินำเขาบ่ มันจึงเกิดมาเป็น อีปิกแป้นปีกอยู่นี่บ่เป็นจังซี่บ่คิดไปนั่นนะ พิจารณาเห็นไปจังซี่โอ้เอาละเด้อเกิดขึ้นมาชาตินี้บุญหลายตัวเกิดในประเทศอันสมควรปฏิรูปประเทศวาสะ มีประมุขประเทศมีประมุขของบ้านของเมืองเพิ่นนับถือพุทธศาสนายกย่อพุทธศาสนา มีหลักธรรมคำสอนมีครูมีอาจารย์คอยชี้แนะคอยบอกกล่าวอยู่ห้วย มันบ่เอามันก็บ้าเท่านั้นแล้วก็เป็นโมฆะสตรีโมฆะบุรุษเท่านั้นแล้ว ก็ไปจังซี่ล่ะสิเอาซ้ำนี่บ่ เกิดมา มาเอาลูกเอาผัว มีลูกมีเต้า เฮ็ดไร่เฮ็ดนา มีบ้านมีเรือนอยู่มีรถขับแล้วก็ตายไป สิเอาซ้ำนี่บ่เอา เฮาก็พิจารณาเบิ่งติล่ะโอ้ยเฮาเห็นมาเนี่ยเด้เส้นทางทั้งโลกเฮาโอ้ยอาตมาหลวงพ่อนี่ก็เดินมาก่อนคือกันนั่นล่ะ มันบ่มีเส้นทางใดมันสิบริสุทธิ์ผุดผ่องในบั้นปลายคือเส้นทางมรรคาในทางพระพุทธศาสนาเด้ การประพฤติปฏิบัติถ้ามาวัดว่านั่งเสาจังหันไม่มันบ่พ้นจากการปฏิบัติเด้บ่แม่นว่าสิได้มานั่งหลับตาหรือว่าจะมาเดินจงกรมกันเป็นแถวแต่มาวันพระจังสิเป็นการประพฤติปฏิบัติเด้ล่ะ ความเจ็บความตายมันสิรอเฮารอใกล้วันพระบ่ล่ะ มาจังหันนี่ก็โอ้มีความสำรวมได้กราบพระได้ฟังเทศน์ฟังธรรม เข้าโต๊ะอาหารก็รู้จักแบ่งปันกัน บ่แม่นไปแย่งไปยื้อไปฉุดกันโอ้ยจนว่าเป็นตะเบิงจังซั่นมันก็บ่ได้เด้อ ต้องสำคัญอยู่เด้เรื่องของวันนี้ก็ได้ นั่นแหละปฏิบัติยับยั้งห้ามใจเจ้าของบ่ประมาท บ่ว่าสิอยู่ในท่าเดินท่าย่างท่านั่งท่าพูดท่าคุยกินข้าวกินน้ำอันใดพอคุยก็จังคุยอันใดพอเว้าก็จังเว้า ระมัดระวังตั้งใจอยู่จังซี่เด้ นั่นน่ะคือผู้ปฏิบัติผู้บ่ประมาท ลมหายใจเข้าออกก็ให้รู้จักให้เบิ่งอยู่จังซั่น บ่แม่นไปเฮ็ดงานวัดไปเป็นครัววัดก็โอ้ยของกินของอยากอันใดพอเสี่ยงเอาก็เสี่ยงเอาอันใดมันจังสิไปเอาบุญหรือเอาบาปใส่เจ้าของ คันว่าแต่เปรตมันตายแล้วจังไปเป็นเปรตบ่แม่นเด้คนเป็นนี่เป็นเปรตเป็นตาซังเนาะมันใหญ่ตึงเนาะ <laughs> อันใดก็บ่ยั่ง <laughs> เนื้อหมูเนื้อไก่ก็บ่ยั่ง <laughs> ว่าแต่เฮ็ดบุญสังฆทานเฮ็ดบุญสังฆทาน ถ้าเฮาบ่รู้จักยับยั้งห้ามใจเจ้าของถ้าเฮาบ่มีครูมีอาจารย์คอยจังนั้นเฮาก็เป็นจังซั่นที่เราเห็นมาจังซั่นเนาะ จำความได้เข้าวัดไปเฮ็ดงานเฮ็ดการก็เห็นอยู่จังซั่นก็เป็นไปจังซั่นติล่ะก็เอามาเตะจีนนินทากันมีแต่เติมบาปบาปเติมบาปบาปเติมบาปให้เขา <laughs> เครื่องนึงเครื่องนึงคือของเพียงนี่ เครื่องนึง พยาบาลเครื่องนึงกำนันเครื่องนึง กรรมการเครื่องนึงให้วัด500เขาว่าดูเขามันโอ้ยเขาจังบอกก็อยู่นี่ ก็ไปจังซั่นติล่ะจักสิว่าจังใด เฮ็ดบุญเฮ็ดงานเก่าเหล้าเอายาไปกินในวัด มันบ่มีแนวสิเว้นสิละจักเทื่อจักสิว่าจังใด เฮาถ้าบ่รู้จัก มีครูมีอาจารย์บอกเฮาสิคิดเองเป็นบ่ล่ะคือไม่ตึง บ่ม่วนนี่เป็นบาปเป็นอกุศล คิดเป็นบ่ล่ะ บ่เป็นแล้ว คงมีผู้บอกผู้สอนเนาะ เกิดมาเฮ็ดนำเพิ่นก็เห็นมาจั่งซั้น เห็นมาจั่งซั้นแม่นบ่ล่ะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาไปนั่นติล่ะ เกินกับว่าฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยติ ก็คิดไปบางคนก็เว้าท่าทาง บ่บาปหรอกฆ่าปลา มันเกิดมาเป็นอาหารคน บ่บาปหรอกฆ่ากะปู มันเกิดเป็นอาหารคน ห่วย มันมีบ่แนวใดสิเกิดมาตายไปเป็นอาหารกันเนาะ โอ้ย มันก็เกิดมาตามสัจจะความเป็นจริงของโลกใบนี้ มีโลกใบนี้เกิดมา สิ่งนี้มันก็เกิดมาเป็นองค์ประกอบให้โลกมันสมบูรณ์ ต่างคนก็ต่าง นั่นแหละ เวลาชีวิตของสัตว์เล็กสัตว์น้อย มันก็ฮักชีวิตมันเท่ากันกับเฮาฮักชีวิตเฮาคือกันเด้ สิว่าจั่งใด มันก็มีครอบมีครัวกันกับเฮา บ่ว่าหมูว่าไก่ว่าแมว บ่ว่าปูว่าหยัง เห็นบ่ โอ้ย หอบลูกใส่ท้องเต็มอาญาพุ้นแหล้ว กะปูก็ได้ จักสิว่าจั่งใด พาหนีไปอยู่หม่องมีน้ำมีใน ถ้ามันแห้งมา เลี้ยงลูกตามที่ใหญ่ขึ้นมา แม่ย่างก่อนลูกย่างนำก้นเป็นฝูงไปคือกันเด้อ นั่นแหล้ว เขาก็มีครอบมีครัว มีลูกมีเต้ากัน เขาสิฮักบ่บัดลูกเต้าเขา เขาสิฮักบ่ครอบครัวเขา วันดีคืนดี มนุษย์ผู้ใจโหดโฉดร้ายก็เอาเสียมไปสับจึก <laughs> บางเทื่อก็หักเอาก้ามมันมาจี้ซื่อๆ นี่ก็มีบัดนั้นนะ บางเทื่อก็โยนให้รถเหยียบก็มี บางเทื่อจับขึ้นตีนเหยียบก็มี มันกัดเข่ากูว่าเพิ่นว่า วันดีคืนดี เอาผู้ดินดอน ผู้ละดานแซ่เข้ามาเข้าไปให้มันกินอีก โอ้ย มันก็อยู่ยากลำบากว่าโลกว่างาน หรือจะว่าจั่งใด <laughs> ลองมีคนเฮ็ดกับเฮาจั่งซั้นดู คนมีอำนาจวาสนา มีอำนาจบุญใหญ่มา มีใหญ่มาข่มเหงเฮาดู เฮาสิเป็นจั่งใด แม่นบ่ พิจารณาสิเด้อ มันจั่งสิฮู้จัก ถ้าบ่พิจารณาสิบ่ฮู้จักเด้ ได้ยินได้ฟังได้พ้อแล้ว โอ้ย จำเอาบอกเอา ห่วย บ่แน่เด้ รั้งไว้ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดนำ ทำตามในหลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนา โอกาสสิตกนรกหมกไหม้ก็บ่ฮู้จักเด้ จักวันหนึ่งข้างหน้าเฮาสิเป็นจั่งใด เฮาสิเพิ่งไผ เฮาสิเป็นจั่งใด พิจารณาเบิ่งเด้ มันบ่ว่าสิอยู่ดีมีแฮงไปจนฮอดมื้อตายเด้ ร่างกายสังขารกำลังวังชา โรคภัยไข้เจ็บ มันบ่ได้อยู่ไกลโตเฮาเด้ โรคภัยทั้งหลาย มันอยู่ในโตในตนเฮานี่ล่ะ รอแต่มันสิปะทุขึ้นมานั่นน่ะ เมื่อใดกำลังภูมิต้านทานมันอ่อนลง มันก็ผุดขึ้นมา เห็นบ่ โรคนั่นโรคนี่เป็นขึ้นมา คุมื้อนี้มันก็เป็นขึ้นมา เฮาเห็นแล้ว เห็นบ่ มันเตือนเฮาแล้วเด้ ยมทูตทั้งหลาย มันเตือนเฮาแล้วเด้ บอกเฮาแล้วเด้ มันกัดหม่องหั้น กัดหม่องนี้ แล้วก็เจ็บหม่องหั้น แล้วก็เจ็บหม่องนี้ พิจารณาเบิ่งดีๆ เถาะ อ้าว เว้าสู่ฟังซื่อดอก เว้าก็บ่เอาดอก ส่ำเป่าปี่ใส่หูควาย <laughs>